สวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับวิชาพลศึกษาออนไลน์นั่นเอง โดยวันนี้เนี่ยครูเซฟก็จะมาสอนเรื่องการเคลื่อนไหว อนุบาลหนึ่งนะครับเราก็จะมาเคลื่อนไหวด้วยการทรงตัวก่อนนะครับเพื่อที่จะปูพื้นฐานไปยังการเคลื่อนไหวรูปแบบต่างๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับไปกันเลย บทเรียนที่ 1 ของวันนี้กันเลยนะครับเรื่องของการทรงตัว การทรงตัวแบบแรกของครูเซฟก็คือการทรงตัวธรรมดายืนเท้าคู่เลยนะครับ เด็กๆเห็นเท้าครูเซฟไหมครับครูเซฟยืนตัวตรงเท้าแยกออกเล็กน้อยนะครับเพื่อสร้างสมดุลให้กับร่างกาย ทีนี้ครูเซฟจะกางแขนออกสองข้าง เพื่อสร้างสมดุลในการทรงตัวเห็นไหมครับครูเซฟยืนอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางของครูเซฟเนี่ยจะอยู่บริเวณกลางลำตัว เมื่อครูเซฟกางแขนออกนะครับครูเซฟก็จะสามารถทรงตัวได้ดีมากขึ้นในทางด้านข้างคือซ้ายและขวาครูเซฟจะทรงตัวได้ดีมากเลย แต่ถ้าครูเซฟอยากทรงตัวได้ดีมากขึ้นในด้านหน้ากับด้านหลังด้วยครูเซฟควรจะทำยังไงเด็กๆรู้ไหมครับ ครูเซฟก็ควรจะยืน เท้านำเท้าตามหรือข้างใดข้างหนึ่งอยู่ด้านหน้าแล้วอีกข้างหนึ่งอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเมื่อยืนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเด็กๆก็จะสามารถทรงตัวด้านหน้าและด้านหลังได้ดีมากขึ้น แต่ทีนี้ด้านข้างมันก็จะแคบลงทำให้เด็กสามารถเอนล้มได้เพราะฉะนั้นครูเซฟแนะนำว่าให้เด็กกางแขนออก ทีนี้เราก็จะสามารถ balance สมดุลเราได้ทั้งหมด4ด้านแล้ว เห็นไหมครับการทรงตัวแบบนี้ไม่ยากเลยนี่คือพื้นฐานที่ทุกคนสามารถทำได้ วันนี้เนี่ยเนื้อหาที่ครูเซฟจะสอนเด็กๆนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทรงตัว ขาเดียว การทรงตัวขาเดียวทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูทีละขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่1ดูเลยนะครับ เด็กๆยืนตัวตรงก่อนนะครับแยกขาออกเล็กน้อยทีนี้ครูเซฟให้เด็กๆเริ่มจากการกางแขน กางแขนก่อนเลยเพื่อทรงตัวแล้วยกขาขึ้นหนึ่งข้างครูเซฟจะยกข้างซ้ายก่อนนะครับ ยกข้างซ้ายไปด้านหลังพับไปเลยเห็นไหมครับ ครูเซฟยืนขาเดียวแต่ก็ยังทรงตัวได้ ลองดูอีกด้านหนึ่งนะครับครูเซฟจะเปลี่ยนเป็นยืนด้วยเท้าซ้ายแล้วยกเท้าขวากางแขนเหมือนเดิม เห็นไหมครับครูเซฟก็ยืนทรงตัวได้ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเด็กๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฝึกการทรงตัวแบบขาเดียวกัน ประมาณข้างละ10วินาทีเด็กๆพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกกันเลยครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้เรียนรู้นะครับวิธีการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆมาแล้วนะครับครูเซฟเนี่ยก็อยากจะสรุปให้ฟังว่าการเคลื่อนไหวทุกอย่างนะครับถ้าเราเคลื่อนไหวได้อย่างถูกต้องเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยลดโอกาสในการบาดเจ็บจากการเคลื่อนไหวที่ผิดรูปแบบแล้วก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างดีเยี่ยมและสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและเป็นไปตามที่เราคาดการไว้แน่นอน ทีนี้เนี่ยถ้าเด็กๆอยากจะเก่งขึ้นและแข็งแรงขึ้นนะครับเราต้องออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอแต่อย่าหักโหมมากเกินไป ในช่วงนี้เนี่ยก็เข้าใจว่ามีการระบาดของเชื้อโควิด -19 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถไปออกกำลังกายข้างนอกได้ก็อยากให้เด็กๆเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้ภายในบ้านหรือบริเวณบ้านเราเองนะครับ ทีนี้เนี่ย การที่เราเนี่ยจะเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนตั้งใจในที่นี้หมายความว่าต้องตั้งใจฟังที่ครูพูดถ้าอะไรไม่เข้าใจเด็กๆสามารถพิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วครูเซฟเนี่ยก็จะเข้ามาตอบเด็กๆถึงเรื่องการเคลื่อนไหวที่เด็กๆเนี่ย ยังทำไม่ได้หรือว่ามีข้อสงสัย วันนี้ครูเซฟก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ